ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะทุกคน ถึงเวลาทำอาหารเย็นแล้วค่ะ 今晚你煮餸俾大家睇嘅，今日啊，今晚就整呢個雞翼，呢個雞翼嘅剪開佢一半嘅，อันนี้ก็จะเป็นปีกไก่แล้วตัดออกครึ่งหนึ่งนะ ตรงที่เป็นกระดูกตรงช่วงตรงกลางมาตัดออกครึ่งหนึ่งเพื่อการกินแบบกินง่ายๆค่ะ 啊，剪開佢啊，雞翼啊，比較食食得好容易啲嘅，要嚟炆雞翼啊，今晚。啊，材料嘅ก็มีเครื่องมีพริกพริกหวานก็มีต้นหอมมีขิงแก่ มีกระเทียมแล้วก็มีหัวหอม有誒燈籠椒啊蔥啦、薑啦、蒜頭同埋乾蔥嘅，要嚟整嘅。好啦，而家就整啦，ทำกันเลยค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เราทำเลยเพราะว่าไม่ต้องใช้เวลา ก็ใช้เวลาสักหน่อยนะจ๊ะ 俾啲時間嘅，比較可能就會耐少少嘅啲時間。落少啲，落少啲油ก็จะใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ ใส่น้ำมันน้อยๆหน่อย ทีนี้ก็落啲油落去แล้วจะ落啲薑落去 ใส่ขิงแก่เข้าไปค่ะ ใส่หอมไอใส่หอม หอมก็จะตัดเป็นอย่างนี้นะคะ ท่อนใหญ่หน่อยนะคะ อย่างนี้ค่ะ ผ่าออกผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งแล้วก็ผ่าครึ่งอีกทีหนึ่งแล้วก็มีกระเทียมโทน落啲乾蔥落去，落啲誒蒜頭落去，切嘅大嚿啲嘅，切片大嚿啲，放落去爆香佢先。ก็จะผัดเครื่องให้มันออกเหลืองๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยใส่ไก่เข้าไป ก็จะ炒咗佢誒啊黃啲嘅，炒咗佢變金黃。ก็จะผัดเครื่องให้เหลืองก่อน แล้วค่อยเอาไก่ใส่ทีหลังค่ะ ก็สุกก็จะสุกไวหน่อย ถ้าเกิดเราอ่าปีกไก่เนี่ยเราตัดออกครึ่งหนึ่งใช่ไหมล่ะ ตรงช่วงที่เป็นกระดูกนะนะเรามันจะมีส่วนตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นกระดูก เราสามารถตัดออกครึ่งหนึ่งได้ แล้วทีนี้เวลาเราเอาไปทอดอย่างเงี้ย เอาไปทำเอาไปผัดหรืออะไรเงี้ย มันจะสุกไวค่ะ 比較誒雞翼剪開佢咧，誒切開一半佢比較誒熟得快啲嘅，都易食啲。爆香佢先啦，爆咗佢金黃先。喂！
ก็จะผัดให้มันเหลืองก่อนนะคะ เอาไว้อย่างนี้แหละ ให้มันเหลือง ก็จะใช้เวลานานนิดหน่อยนะคะ คือไม่นานมากหรอก ถ้าไอ้ตรงนี้ ตรงนี้เราผัดเครื่องให้มันเหลืองแล้ว เราใส่ไก่เข้าไป แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เราหมักไก่ หมักไก่ก็จะใส่ผงคนอร์และพริกไทย แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่ลูกหนึ่งก็ไปทำการหมักไก่แล้วมันจะทำให้เนื้อไก่นี้นิ่มค่ะ เนื้อไก่จะไม่แข็งค่ะ แล้วก็หยิบ咗啲雞咧，有誒雞粉啦、胡椒粉同埋雞蛋嘅，醃咗佢，落啲雞蛋咧比較滑啲嘅，俾啲雞雞肉咧係腍啲啊，唔會鞋嘅，就落咗雞蛋落去。一陣啲汁咧呢度咧有啲水呢度唔愛嘅。อ่า ตอนนี้ก็ได้ละเหลืองได้ที่แล้วทีนี้เราก็หลีไฟลงหน่อย เราจะใส่ไก่เข้าไปเขี่ยออก เขี่ยออกให้มันออกตรงข้างๆนะคะ 擺埋側邊嘅。啲材料就擺埋側邊。煎嗰啲啦，煎咗雞先，ก็จะใส่ตรงช่วงหนังก่อนนะคะ 落啲皮落去先，落啲雞皮落去先。จะใส่ไก่ก็จะใส่ช่วงหนังก่อนนะคะ เทน้ำออกก่อน เราจะเอาไปทอดช่วงหนังก่อน ใส่เข้าไปค่ะ 嗱，咁樣啦，ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ รอให้มันเหลืองก่อนแล้วค่อยกลับด้าน ทีนี้เราจะมาทำ อ่านะเอ่อทำซอสค่ะ เอ่อเจ๊งเจิงจับแกอีกอะเจ๊งเจิงจับทอดหอยนางรม อ่ะ 落啲蠔油落去先。ใส่ประมาณสองช้อน 蠔油就大概落兩斤到啦，咁啊胡椒粉，ก็ใส่พริกไทยเข้าไปค่ะ 落啲糖落去，ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ น้ำตาลเข้าไปช้อนครึ่งเพราะว่าช้อนเล็ก 落斤半啲糖落去，因為好細斤。落啲麻油落去，ใส่น้ำมันงาเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ใส่ซีอิ๊วเข้าไป 落啲豉油落去。แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดไปนิดหน่อย 落啲粟米粉落去少少啦，唔使咁多嘅，落啲少得噶啦，半斤到。ทีนี้เราก็จะมาผสมน้ำค่ะ ผสมน้ำประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ไปดูที่กลับด้านได้ยัง กลับด้านได้แล้วค่ะ ก็ประมาณนี้จะหวอกกับยังจะ อ่าตีฟ้าจีนเลยละ 反轉佢誒，由得佢一陣先，有啲其他嗰啲咧，咪咪變黃啊，唔緊要嘅。有啲係未變黃，有啲變黃，再等一陣先啦。ก็จะคอยสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ บางชิ้นมันก็ยังไม่เหลืองค่ะ ทีนี้ก็ยังไม่กลับด้าน รอก่อนค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ตั้งแต่จันที่นะ 咁你睇下佢誒啊轉可以反轉嘅啦，แล้วก็จะกลับด้านแล้วนะคะ ทีนี้ก็กลับด้านได้แล้วค่ะ เพราะมันเหลืองแล้ว กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ 反轉อย่างหน่อยปิ้น กลับด้านหนึ่งนะจ๊ะ เราตัดออกครึ่งหนึ่งอย่างนี้แล้วมันจะทำให้สุกไวจ้ะ ไว้อย่างนี้แหละ เจ้าไล่เจ้าหล่อที่เจ้าเลยก็ใส่เหล้าจีนเข้าไปค่ะ หล่อที่เจ้าหล่อเลยละ ทีนี้เราก็จะมาใส่ซอสนะคะ หล่อที่เจิงจับหล่อเลยละ ทีนี้เราก็จะมาปิดฝาก่อนนะคะ ไม่ปิดฝาก็ได้ค่ะไม่ปิดฝาก็ได้ไม่เป็นไรจ้าแต่ที่นี่มีฝาก็เลยปิดค่ะเดี๋ยวเขายิ้มขำกอยได้ละแกเพราะของเอาเยากอยเอาช้อยเยาจะขำกอยละ เยากอยจะขำกอยหมูกอยจะใส่ขำ ถ้ามีฝาก็ปิดฝาไม่มีฝาก็ไม่ต้องปิดค่ะ อ่าพอเดือดแล้ว พอเดือดแล้วทีนี้เราก็ใส่พริกเข้าไปค่ะใส่พริกเข้าไปค่ะ หล่อที่แอตั้งหนงจิ้วเลยเล็มหล่อต้นตะแก่ งอเหยากำงามงอสุกวยเหยาตั้งหนงจิ้วแล้วจะหล่อเจ้าเฮ้ย เราไม่ใส่พริกก็ได้ไม่มีพริกไม่ใส่พริกก็ได้ค่ะ แต่ว่าทีนี้แต่ตู้ในตู้เย็นเนี่ยมีพริกมีพริกหวานอยู่เม็ดหนึ่งทีนี้ไม่รู้จะเอามาทำอะไร ก็เลยเอามาใส่กับไก่ ก็มาหล่อที่ช่องหล่อเฮยละใส่ต้นหอมเข้าไปค่ะ จะล้างก่อนจ้า 再冚蓋，ก็จะปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเราเอาจานก่อนนะคะ เอาจานก่อนค่ะ เตรียมจานไว้ใส่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้น้ำเกือบแห้งก่อน 等咗佢索晒啲汁先，啊，等嗰啲誒啲汁少啲先。รอให้ซอสเนี่ยไก่เนื้อไก่มันซึมไปในซอสรอให้ซอสมันออกเกือบจะแห้งก่อนแล้วก็เราก็ปิดไฟได้ค่ะ เดี๋ยวรออีกสักสองนาทีจ้าพี่น้อง 等多兩分鐘啦，唔使冚蓋噶啦。好啦，而家得閒就洗下嘢啦。ทีนี้ว่างก็จะมาล้างของล้างอะไรแล้วจ้าพี่น้อง เตรียมกินข้าวค่ะ 仲有一分鐘เหลืออีกนาทีหนึ่งค่ะแล้วก็จะปิดไฟแล้วนะคะเหลือนาทีหนึ่งก็จะมาปิดไฟแล้วจ้าพี่น้อง ก็จะนานหน่อยนะคะ อ่ะเหลืออีกนิดนึงค่ะเหลือครึ่งนาทีจ้า好啦，搞掂啦，兩碟เสร็จแล้วค่ะตักใส่จานได้เลยจ้าพี่น้องค่ะเสร็จแล้วค่ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะกำมะเหยิมกะลามันไก่เยกมันไก่เยกเจยจงยีเส大家食飯啦กินข้าวแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ。